ทั้งนั้น นายก ก็อยากคุยกับเพื่อนทั้งนี้ก็อยากคุยกับเพื่อนทาง
ยัง นั่นผมเคย คุยกับไอ้ฝ่ายเพิ่นร้องเรียนกันถ้าเอกสารเพิ่นครบยังครบตามหลักการผมก็ต้องเซ็นอนุญาตให้เพิ่นเพราะตอนนี้เพิ่นเป็นขออนุญาตก่อสร้างอยู่ผมก็ชี้แจงแบบนี้บางคนแต่ว่าผมบ่รู้หนังสือบ่รู้กฎหมายหยังผมบอกว่าผมบ่รู้หนังสือกฎหมายดอกผมจบป หก มันออกแต่กับทีมงานปรึกษาผมก็หาปรึกษาทั่วไปผมผมก็เลยตั้งในเพิ่นก็เอ่อย่านเนาะเพิ่นว่าเห็นว่าอยู่ฟาร์มหนึงมันเสียหายแล้วท่านเพิ่นเนี่ยสิ่งที่เพิ่นกังวลสิ่งที่เพิ่นย่านนะครับผมก็ถ้าฟาร์มยืนยันต่อกับว่าเมื่อวานนี้ได้ข้อมูลว่าทางจังหวัดติดตั้งคณะกรรมการมาเบิ่งว่าซั่นจะเห็นแน่นแท้
หนังสือครับมอบหนังสือให้ท่านนายกได้พิจารณา
ครับ
เป็นหนังสือชุดเดียวกันกับที่ผมให้ผู้ว่าให้นายอำเภอให้ปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดสาธารณสุขจังหวัดสาธารณสุขอำเภอเป็นหนังสือชุดเดียวกัน ขอบคุณท่านนายก
เนี่ยได้ไหม ขอบคุณครับขอบคุณครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังบ่มีการบ่บ่ได้ตกนะ มันเป็นการอันนั้นของเขาเนาะครับเออผู้ว่าผู้ว่าเอ้ยเป็นหัวใช่ไหม ครับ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 บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง ครับ
หนูก็ได้เอาของไปขายเนี่ยที่ตลาดในฟ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับพอดีนะพอออกประชุมเรื่องกีฬาเด็ก
เข้มงวดด้วยระบบ Biosecurity ตั้งแต่การเข้าออกภายในฟาร์ม และระหว่างโรงเรือนที่ต้อง
ถ่ายรูปนะครับ ครับอ่ายกยกยกไว้ก่อนครับ เดินเป็นถ่ายรูปกัน อ่าเดินเป็นถ่ายรูป
มาหาท่านนายกเพื่อมาให้กำลังใจ และเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องซุ้มที่เพิ่นขายที่ให้กับฟาร์มหมูขนาดใหญ่ที่เพิ่นกำลังที่มาสร้างนะคะ มื้อนี้หนูมาเฮ็ดหยังก็คือมาปรึกษาหารือท่านนายก เพื่อพิจารณา เอ็ม โอ ยู ร่วมกับพี่น้องที่เพิ่นประท้วงว่าเพิ่นต้องการอีหยังเฮ็ดจั่งใดเฮาสิหาข้อยุติ แล้วก็สามารถอยู่ร่วมกันได้ทุกเสียงของพี่น้องยินดีรับฟังเด้อค่ะ
สวัสดีครับ พื้นที่ส่วนใหญ่ของไร่นะครับผมก็สิเป็นหิน ประมาณนี้แหละครับผม เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ครับ นี่คือเอกสารสิทธิ์ของผมนะครับ ประมาณ สิบห้า ไร่นะครับ ผมก็ ขอบคุณไปทั้งบริษัทหรือฟาร์มนะครับ ผมที่ที่เข้ามาพัฒนานะครับ ผมแหล่งที่เป็นหินนะครับ ผมประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของไร่เนี่ยนะครับ ผมที่เพาะปลูก อาอาจจะไม่ค่อยได้ผลผลิตดีนะครับ ผมส่วนมากก็ที่เหมาะสำหรับการเลี้ยงสัตว์นะครับ ผมประเภทวัวนะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับ ที่บริษัทที่เข้ามา พัฒนา ให้ เกิดเป็นแหล่งเศรษฐกิจขึ้นมานะครับ ผมแล้วก็สามารถนำพาไปสู่การสร้างรายได้หรือการจ้างงานใน ชุมชนหรือละแวกใกล้เคียงได้นะครับ ผมแล้วก็ สามารถให้ชุมชนได้ ปลดหนี้ปลดสินได้นะครับ ผมขอบพระคุณมากครับผมขอบคุณครับ